โอเค มาต่อข้อที่ 9 นะครับ ข้อที่ 9 ก็ยังอยู่ในเรื่องของฟังก์ชันเหมือนเดิม ข้อนี้ก็มี inverse เข้ามาเป็นตัวเป็นตนละ เมื่อกี้เราแค่แอบใส่ inverse เข้ามาเนาะ ข้อที่ 9 เนี่ย ก็ใช้เทคนิค inverse ของพี่เมื่อกี้เลยก็คือ ย้ายข้างไปอีกฝั่งหนึ่ง ใส่ inverse จบ เนาะ ถ้าเป็นก้อนเนี้ย ถ้าพี่ได้ว่า fx เท่ากับ ax บวก1อันนี้ก็จะให้มาอยู่แล้วเนาะ พี่ก็จะได้ว่า x ตัวนี้เท่ากับ f inverse ของ ax บวก1และ gx ของพี่เท่ากับ x กำลัง3ลบ b พี่ก็จะได้ว่า g inverse ของ x ของพี่จะเท่ากับ g inverse ของ x กำลัง3ลบ b เช่นกัน เอาตัวนี้ไปหา inverse ได้เลย ไม่ต้องไปจัดรูปอะไรให้ยุ่งยากนะครับ มาเรามาดูสมการแรกเขาบอกว่า f 0คูณ g 0บวก fog 0เท่ากับ 10 สมการที่2เราต้องใช้ inverse ก็คือ f inverse ของ 1 คูณกับ g inverse ของ 1 บวกด้วย gof inverse 1 เท่ากับ 3 โอ้โห อะไรเนี่ย ตาลายไปหมด ไม่ต้องกลัวครับ มาเขียนแจงทีละตัวว่าตัวแต่ละตัวมันค่าเท่าไหร่อะไรไง f 0เราคือแทน x เป็น 0 ครับ 0ก้อนนี้ก็เป็น 0 เนาะ ได้ว่า f 0เราคือ 1 คูณกับ g 0เราคือก้อนนี้เป็น 0 ได้เป็นลบ b บวกกับ fog 0เมื่อกี้ f ของ g 0ก็คือลบ b เนาะ เท่ากับ 10 ซึ่ง f ลบ b เราคือแทนด้วย x ด้วยลบ b ก็จะกลายเป็น a คูณลบ b บวก 1 เท่ากับ 10 อันนี้พี่ขอจัดรูปให้เรากลายเป็นลบ b ลบ ab เท่ากับ 9 ย้ายรูป เอ้ย จัดรูปนิดหน่อยเนาะ แล้วทีนี้ พี่ก็จะเอาตัวที่ 2 ตัวเนี้ยมาแทนค่าดูบ้าง อันนี้คือมาจากตัวแรก ตัวที่ 2 ก็จะได้เป็น f ลบ1ของ 1 นั่นก็คือก้อนเนี้ยทำให้เป็น 1 ให้ได้ ทำยังไงทีนี้ ก็คือเราต้องแทนค่า x เป็น 0 ไง เพราะว่า 0 คูณ a ก็จะได้ 0 ข้างในก็จะเป็น 1 ได้ว่า x ข้างนอกก็ต้องเป็น 0 ด้วยเหมือนกัน นั่นคือ f inverse ของ 1 เราคือ 0 ก็จะได้ว่า 0 คูณกับ g inverse ของ 1 บวกกับ g 0เท่ากับ 3 0 คูณอะไรก็เป็น 0 อยู่แล้ว ตัดทิ้ง g 0แล้วก็คือลบ b เท่ากับ 3 ดังนั้น ได้แล้วไง นี่ เอาไปแทนค่าซะ พี่ก็จะได้ว่า a เราเท่ากับ 2 และ b เราเท่ากับลบ3อันนี้คือที่พี่หามาให้เนาะ แล้วทีนี้ โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่า f 2บวก g 3เป็นเท่าไหร่ แล้วก็แทนค่าลงไปใน f 2 f 3เราเลย f 2เราคือ ax บวก1 a เราคือ2ก็แทนด้วย2 x เราคือ2แทนค่าเข้าไปบวกด้วย1มีค่าเป็น5ทีนี้ g 3เราคืออะไรก็เป็นแทนค่า x กำลัง3ใช่ปะ3กำลัง3ลบ b ลบ b เราคือ3ก็คือบวก3กลายเป็น30เขาเอา2ค่านี้มาบวกกัน มาบวกกันได้เป็น35 35นะครับลิ้นเปลี้ยขอโทษนะจ๊ะ ตอบ35นะข้อนี้ถือว่าเสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์ นะจ๊ะ